สไตล์ฟันดัด in trend ทำไมอยากอวดเธอ กระโปรงเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธอ อะไรอร่อยโดนใจอยากหิ้วไปฝากเธอ พอเจอเพลงใหม่ออนไลน์อยากดาวน์โหลดไปฝากเธอ โหลดเพลงผ่านใจ ที่ล้น
สวัสดีค่ะ ส่งมอบงานหลังคาอลูมิเนียมตะข่ายความสูงหนึ่งเมตรหกสิบวัดจากพื้นกระบะให้ลูกค้าค่ะ มีผ้าใบกันฝนสามด้านนะคะ แล้วก็มีประตูเปิดด้านข้างได้ทั้งสองฝั่ง ประตูท้ายก็เปิดได้ทั้งสองบานเช่นกันนะคะ คันนี้ลูกค้านำไปเป็นรถขายของนะคะ มีจุดประสงค์ที่จะแขวนของที่ประตู ค่อนข้างทำให้แข็งแรงเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้เยอะๆ คันนี้เปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะคะ เหล็กแป๊บน้ำนี่จะมีความหนาแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสนิมในอนาคตค่ะ ส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เซ้นซ์ การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ